บวงสรวงขอพรแม่ตะเคียนทองเปิดงานประจำปี ปิดทองนมัสการขอพรหลวงปู่ใหญ่ อายุสามร้อยปีเศษ หลวงปู่ไร่อดีตเจ้าวาดองค์เดิม และในงานสิบหก ถือว่าปีนี้ เป็นปีมหาสำคัญเป็นปียิ่งใหญ่เป็นปีที่เป็นมงคล รายละเอียดต่างๆมีเวลาพูดคุยกันอีก เป็นเวลายาวนานนะครับ จากนั้นมาแล้วขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ไปที่ แม่ตะเคียนทองหรือแม่ตะเคียนแกว่งรูนะครับ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ทำพิธีอยู่ที่นั่นนะครับ ครับสำหรับปีนี้ทราบข่าวแว่วแวว แจ้วแจ้วมาตามสายลมนะครับ บอกว่าปีนี้เป็นปี
ไม่มีน้ำมันเลย
สำคัญ ท่านที่มาในงาน ประจำปีปิดทองขอพรหลวงปู่ใหญ่
โยมมียาหม่องไหมใครมียาหม่องบ้าง
อายุสามร้อยปีเศษหลวงปู่ไร่อดีตเจ้าวาด
ยาหม่อง ใครมียาหม่องบ้าง
องค์เดิม และฟื้นฟูประเพณีลอยกระทงก็
ยาหม่อง
นะจะมีการตักไข่ปลามหาลาภนะครับ หรือว่าตักไข่ปลามหากุศล เอาแรกก็จะมีรถยนต์ที่รถจริงๆครับแต่เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นะ รางวัลมากมายครับอาจจะเป็นทีวีพัดลม วิทยุหรือเปล่าว่ามีคนเขาบอกไม่ต้องห่วงนะแต่ใส่มีโทรทัศน์สีมีพัดลมมีวิทยุนะ ทุกเบอร์ไม่มีฟาวไม่มีฟรี นะ ไม่มีกินนะ นะทุกเบอร์ไม่มีฟาวไม่มีฟรี ไม่ใช่ลอตเตอรี่รัฐบาล ทุกเบอร์มีรางวาสนาของท่าน จะไปตักไข่ปลามหากุศลได้เบอร์อะไร เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่มีทุกเบอร์ครับ ฉะนั้นเรียนรับทราบว่า นะ มาเที่ยวปีนี้สำคัญจะได้โชคได้ลาภครับลาภใหญ่ครับนะวันนี้นะ ปลานี่เป็นล้านนะครับ รางวัลรวมแล้วเป็นล้านนะ อ่าใครอยากจะมีโชคมีลาภนะ เออขอกราบเรียนเชิญโทรทัศน์นี่ไม่ใช่มีเครื่องเดียวนะครับ มีหลายเครื่อง วิทยุพัดลมตู้เย็นอะไรเนี่ยนะ แต่ว่าจะหนักนิดนึงคือ หมดนะ ในปีนี้ที่วัดบางเยี่ยแพรกแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญครับ เรามาเสี่ยงโชคมาร่วมสร้างบุญพักผ่อนหย่อนอารมณ์หลังจากเหน็ดเหนื่อย จากประกอบธุรกิจการงาน ชาวนาชาวสวน ชาว โชคลาภนะครับ มาวัดบางยะแพรกรับรองว่าไม่แจกวัตถุมงคลของหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรบอกว่าใจบุญทั้งหลายนักบุญผู้ทรงเกียรติ จะเป็นท่านไกลท่านไกล คุณผู้ชายคุณนายผู้หญิง จากจังหวัดตำบลอำเภอใดๆที่ตั้งจิตไว้ตั้งใจบุญกันมานะแสวงบุญณวัดบางยะแพรก ในงานเทศกาล นะลอยกระทงทอดพระธงขาวที่วัดบางยะแพรกถือว่าเป็นวัดแรกในจังหวัดสมุทรสาคร นะ ผมมาผ่านสถานีวิทยุเป็นประจำ นะว่ากระทงนะ มีทั้งกระทงแห้ง กระทงสด นะบางคนบอกว่าเอ๊ะนะทำไมถึงมีทั้งแห้งทั้งสด คือกระทงสดนี่เขาบอกว่าเพื่อจะให้ญาติโยมของพระองค์พระบาทสมเด็จเจ้า ส่วนกระทงแห้ง
อีกไม่นานนะครับอีกสี่นาทีเท่านั้นนะครับอดใจรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับ ประเพณีนี้นะครับเป็นประเพณีที่นะครับพวกเราชาวบางยะแพรกนะครับร่วมกันจัดนะครับเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยนะครับเป็นประเพณีนะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับที่ทางวัดของเราได้จัดขึ้นในทุกๆปีนะครับ
กรรมการจัดงาน สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการพ่อค้าประชาชน ชาวตำบลบางยะแพรก กล่าวเปิดงานประเพณีลอยกระทงวัดบางยะแพรกตำบลบางยะแพรกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ พิธีลอยกระทงนางนพมาศหรือท้าวศรี จุฬาลักษณ์ สนมเอกของพระร่วงทอดพระเนตร กระทงของนางนพมาศ ดานให้พี่น้องประชาชนทุกท่านที่มาเที่ยวงานสืบสานประเพณีลอยกระทง
เรียนเชิญนะครับท่านประธานนะครับและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับร่วมกันตัดริบบิ้นนะครับแล้วก็ปล่อยลูกโป่งนะครับเพื่อให้งานของเรานะครับ สำเร็จลุล่วงนะครับไปได้ด้วยดีนะครับ แขก ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ อ่านะครับเรายังมีการแสดงอยู่